กลุ่มผู้สูงอายุออกรับจ้างลงแขกเก็บเกี่ยวถั่วลิสงค่ะ ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสพบกับนางนวลเสมอเอี่ยมสะอาดอายุ หกสิบห้า ปี เจ้าของไร่ถั่วลิสง ตำบลปากน้ำปาน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปลูกถั่วลิสงในพื้นที่ทั้งหมด ห้า ไร่ ซึ่งสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ได้มีโอกาสพบกลุ่มผู้สูงอายุระหว่าง สี่สิบ ปีถึง แปดสิบ ปี ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน นั่งกางร่มสีสันสวยงามกำลังเด็ดเมล็ดถั่ว บางคนก็มารับจ้าง บางคนก็มาลงแขกช่วยกันเก็บถั่วลิสงในไร่ เพื่อส่งขายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อไปขายที่จังหวัดทางภาคใต้ ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่ถอนถั่วจะได้ค่าแรงวันละ สามร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาท ส่วนผู้ที่เด็ดเมล็ดถั่วจะได้ค่าแรงกิโลกรัมละ สี่ บาท ทำให้แต่ละคนมีรายได้ตกวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ส่วนเมล็ดถั่วจะขายให้พ่อค้าที่เข้ามารับซื้อกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท ราคาจะมีขึ้นลงตามสถานการณ์ ช่วงนี้ราคาปุ๋ยและค่าน้ำมันแพง พ่อค้าที่มารับซื้อก็จะให้ราคาสูงขึ้น ส่วนถั่วที่ซื้อไปจะส่งไปขายที่ภาคใต้ จะมีแม่ค้ารายย่อยมารับซื้อถั่วไปต้มขายอีกทอดหนึ่ง นางนวลเสมอเจ้าของไร่กล่าวว่า พื้นที่ปลูกถั่วลิสงประมาณ ห้า ไร่ ปลูกมาได้ประมาณ สอง ปี ปกติพื้นที่ตรงนี้ว่างเปล่าไม่ได้ทำอะไร ก็เลยมาพลิกฟื้นปลูกถั่วลิสง เพราะว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ทรายดีต่อการปลูกถั่วลิสง ปลูกอย่างอื่นก็จะไม่งาม ถอนง่ายถั่วลิสงที่นำมาปลูกชื่อเรียกว่าเม็ดม่วง คุณสมบัติถั่วม่วงจะกินอร่อยกว่าถั่วขาว วันนี้เก็บถั่วได้ก็จะมีผู้สูงอายุมารับจ้างปิด บางคนก็มาลงแรงหรือลงแขก ด้านนายสุริยันแจ่มสว่างชาวไร่ที่ปลูกถั่วมากว่า สามสิบ ไร่ ที่มาช่วยลงแขกกล่าวว่า พื้นที่หนึ่งไร่ปลูกถั่วได้ประมาณผลผลิตประมาณ หนึ่ง ตัน อย่างไม่ค่อยดีจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัม ถั่วที่ปลูกพื้นที่ที่เป็นที่ทรายปลูกง่ายถอนง่าย ถ้านำไปปลูกในที่ดินมันจะไม่ค่อยดี ดินมันจะจับเม็ดเม็ดไม่ขาว ปลูกที่ทรายเม็ดจะขาว การปลูกถั่วลิสงจะใช้เมล็ดถั่วประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ ในพื้นที่อำเภอปราณบุรีมีพื้นที่ปลูกถั่วลิสง สาม หมู่บ้าน ประมาณ หนึ่งร้อย กว่าไร่ ส่วนผลกระทบที่ได้รับที่ผ่านมา ช่วงที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ชาวไร่ได้รับผลกระทบขายไม่ได้ ก็ต้องเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ บางคนก็ขาดทุนหลังจากโควิดเริ่มซาก็เริ่มมีรายได้เพิ่มขึ้น ชาวบ้านก็เริ่มกลับมาปลูกถั่วเพิ่มมากขึ้น